ประเทศ เกาหลีใต้ South Korea ชื่อทางการ สาธารณรัฐเกาหลี Republic of Korea เมืองหลวง โซล ประชากรประมาณ ห้าสิบสอง ล้านคน พื้นที่ประมาณ หนึ่งแสนตารางกิโลเมตร ภาษาราชการ ภาษาเกาหลี ศาสนา ไม่มีศาสนามากที่สุด พุทธ คริสต์ ระบอบการปกครอง ประชาธิปไตยแบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุข จุดเด่นของเกาหลีใต้ เมืองใหญ่ โซล เมืองหลวง ทันสมัย เต็มไปด้วยเทคโนโลยี แฟชั่น และวัฒนธรรมเคป๊อป ปูซาน เมืองท่าใหญ่ที่สุด มีหาดทรายและตลาดปลาขึ้นชื่อ แดกู อินชอน แทจอน เมืองศูนย์กลางด้านการศึกษา เทคโนโลยี และอุตสาหกรรม วัฒนธรรม K-ป๊อป K-ดราม่า ซีรีส์เกาหลี เช่น กิมจิ บิบิมบับ ซัมกยบซัน ฮันบก ชุดประจำชาติ ฮันนอกบ้านโบราณเกาหลี เทศกาลดอกซากุระ ฤดูใบไม้ร่วง และเทศกาลหิมะ ประวัติศาสตร์ เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโบราณ เช่น โคกูริยอ แพ็กแจ และชิลลา ถูกญี่ปุ่นยึดครองในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สงครามเกาหลี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นำไปสู่การแบ่งแยกเกาหลีเหนือใต้ ปัจจุบันเป็นประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก เศรษฐกิจ หนึ่งในประเทศเศรษฐกิจชั้นนำของเอเชีย มีบริษัทระดับโลกเช่น ซัมซุง ฮุนได แอล จี เคีย อุตสาหกรรมเทคโนโลยี อิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์ การส่งออกเครื่องสำอาง การศึกษาและเทคโนโลยี ระบบการศึกษาที่เข้มข้น เป็นหนึ่งในประเทศที่มีเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเร็วที่สุดในโลก ส่งออกวัฒนธรรม ฮันลิ่ว หรือ Korean Wave ไปทั่วโลก
การเมืองการปกครอง เกาหลีใต้มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐและหัวหน้าฝ่ายบริหาร มีสภาแห่งชาติ National Assembly เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ระบบประชาธิปไตยที่มั่นคง มีการเลือกตั้งอย่างโปร่งใส ศาลรัฐธรรมนูญมีบทบาทในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐอเมริกา โดยมีทหารอเมริกันประจำการในประเทศ เป็นสมาชิกขององค์กรสำคัญ เช่น ยู เอ็น ดับเบิลยู ที โอ โอ อี ซี ดี จี ยี่สิบ มีความขัดแย้งกับเกาหลีเหนือในบางประเด็นทางการเมืองและทหาร มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจแน่นแฟ้นกับจีน ญี่ปุ่น อาเซียน และสหภาพยุโรป การท่องเที่ยว เกาหลีใต้เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลก สถานที่ท่องเที่ยวเด่น พระราชวังเคียงบกกุง สัญลักษณ์ประวัติศาสตร์ เอนโซทาวเวอร์ จุดชมวิวเมืองหลวง เกาะเชจู ธรรมชาติสวยงาม ได้รับสมญาฮาวายเกาหลี ย่านเมียงดง ฮงแด กางนำ แหล่งช้อปปิ้ง แฟชั่น เครื่องสำอาง ลอตเต้เวิลด์ เอเวอร์แลนด์ สวนสนุกระดับโลก เอกลักษณ์และสัญลักษณ์ประจำชาติ ธงชาติ แทกึกกี สื่อถึงความสมดุลของจักรวาล ดอกไม้ประจำชาติ ดอกชงชาติ หมู่กุงฮาวา สื่อถึงความไม่ยอมแพ้ อาหารประจำชาติ กิมจิ ชุดประจำชาติ ฮันบก ศิลปะการต่อสู้ประจำชาติ เทควันโด มีชื่อเสียงระดับโลก จุดแข็งของเกาหลีใต้ในเวทีโลก ประเทศผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี อุตสาหกรรมบันเทิงเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญ มีระบบคมนาคมล้ำสมัย เช่น รถไฟความเร็วสูง เค ที เอ็กซ์ ได้รับการยอมรับด้านวัฒนธรรม อาหารและการศึกษา กองทัพและความมั่นคง เกาหลีใต้มีกองทัพที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆของเอเชีย ชายเกาหลีใต้ทุกคนต้องเข้ารับราชการทหารเป็นเวลา สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เดือน เกณฑ์ทหาร กองทัพแบ่งออกเป็นสามเหล่าทัพ กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ ความตึงเครียดกับเกาหลีเหนือส่งผลให้มีการเตรียมความพร้อมสูงอยู่เสมอ ระบบป้องกัน เช่น ขีปนาวุธพิสัยกลาง และพันธมิตรทางการทหารกับสหรัฐ เทคโนโลยีและนวัตกรรม ผู้นำโลกด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก เช่น ซัมซุง ผู้นำตลาดสมาร์ทโฟนและชิปหน่วยความจำ แอล จี ผู้ผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เอส เค Hynix ผู้นำด้านเซมิคอนดักเตอร์ ระบบอินเทอร์เน็ตเร็วเป็นอันดับต้นๆของโลก เมืองอัจฉริยะ เช่น ซงโด ซองโด เป็นตัวอย่างของอนาคต สังคมและชีวิตประจำวัน สังคมเกาหลีใต้มีความเคร่งครัดในเรื่องลำดับชั้นอาวุโส และการเคารพผู้อื่น วัยรุ่นแข่งขันสูงในด้านการศึกษาและการเข้ามหาวิทยาลัย วัฒนธรรม เร่งรีบและการทำงานหนัก ส่งผลให้เกิดความเครียดในกลุ่มคนวัยทำงาน วัยรุ่นนิยมวัฒนธรรมตะวันตก ควบคู่กับการรักษารากเหง้าเกาหลี เทรนด์ชีวิต เช่น ร้านกาแฟ คาเฟ่สัตว์เลี้ยง แฟชั่นสตรีทฟู้ด ได้รับความนิยมมาก ปัญหาทางสังคมที่กำลังเผชิญ อัตราการเกิดต่ำที่สุดในโลก ส่งผลต่อประชากรสูงวัย ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ระหว่างคนรวยและคนจน ความเครียดจากการศึกษาและงาน ส่งผลต่อสุขภาพจิต ปัญหาการจ้างงานในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ว่างงานหรือทำงานต่ำกว่าความสามารถ ความขัดแย้งภายในระหว่างกลุ่มอนุรักษ์นิยมและเสรีนิยมในทางการเมือง
การเปิดสู่โลก เกาหลีใต้เป็นจุดหมายด้านการศึกษาและการท่องเที่ยว เปิดรับแรงงานต่างชาติ และมีชุมชนต่างชาติในกรุงโซล สนับสนุนการผลิตภาพยนตร์ ซีรีส์ และศิลปิน เพื่อส่งออกวัฒนธรรม การขยายอิทธิพลทางวัฒนธรรมผ่าน K-pop K-drama K-food K-beauty
สิ่งที่ทำให้เกาหลีใต้ยืนหนึ่งบนเวทีโลก หนึ่ง. พลังซอฟต์พาวเวอร์ระดับโลก วัฒนธรรม K-pop K-drama และ K-beauty ถูกส่งออกไปทั่วโลก บี ที เอส Blackpink Squid Game Parasite ล้วนมีอิทธิพลระดับนานาชาติ เกาหลีใต้ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดการท่องเที่ยว การลงทุน และความนิยมทางวัฒนธรรม สอง. ความสำเร็จด้านเศรษฐกิจ จากประเทศยากจนหลังสงคราม กลายเป็นหนึ่งใน Asian Tigers มี จี ดี พี ต่อหัวสูงกว่าหลายประเทศยุโรป พึ่งพาการส่งออกเป็นหลัก เช่น ชิป อิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ และเครื่องสำอาง สาม. การศึกษาเข้มข้นที่สุดในโลก ระบบการศึกษาแข่งขันสูง นักเรียนเรียนกวดวิชาหลังเลิกเรียนถึงค่ำ มีมหาวิทยาลัยระดับโลก เช่น Seoul National University เค ไอ เอส ที Postech เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับเกาหลีใต้ เรื่อง รายละเอียด โทรศัพท์มือถือ มีประชากรใช้สมาร์ทโฟนเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คมนาคม รถไฟฟ้าใต้ดินทันสมัย ใช้ง่าย สะอาด เกมออนไลน์ เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ เกมเมอร์มืออาชีพมีฐานแฟนคลับ ครอบครัว คนรุ่นใหม่แต่งงานน้อยลง ไม่อยากมีลูก อาหาร นิยมกินเผ็ด กินกิมจิทุกวัน และชอบบาร์บีคิวเกาหลี ศัลยกรรม เป็นผู้นำด้านศัลยกรรมพลาสติกระดับโลก การเรียน โรงเรียนเปิดสอนถึง สี่ถึงห้า ทุ่มในหลายกรณี ไลฟ์สไตล์ คาเฟ่หลากสไตล์ การแต่งตัวจัดจ้าน แฟชั่นล้ำหน้า สรุปภาพรวม เกาหลีใต้เท่ากับประเทศที่รวมเทคโนโลยีล้ำ วัฒนธรรมฮิต เศรษฐกิจแข็ง สังคมเคร่งครัด แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ทั่วโลกหลงรัก